ถ้าคุณกำลังมองหาหูฟังตัวเดียวที่เอาไว้ใช้ได้ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะตอนขับรถ ตอนทำงานที่ออฟฟิศหรือตอนดูหนังกับแฟน ขอแนะนำหูฟังบลูทูธ ทู in วัน ยี่ห้อ Basspro Duo หูฟังหลักร้อย คุณภาพหลักพัน ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ในเคสเดียว Basspro Duo มาพร้อมกับหูฟังเกี่ยวหู สามารถใช้งานพร้อมได้ยินเสียงรอบข้าง คุยสนทนาได้สะดวก นอกจากนั้นยังมีแบบ earbuds เบสหนักเสียงดี ช่วยให้คุณ enjoy กับเสียงเพลงโฟกัสกับงานได้ดียิ่งขึ้น Basspro Duo ฟังเพลงได้ต่อเนื่องถึง หก ชั่วโมง เชื่อมต่อทีเดียวพร้อมกันได้ สอง เครื่อง ใช้คุยโทรศัพท์ได้ยินเสียงชัดเจน Basspro Duo รับประกัน หนึ่ง ปี สั่งวันนี้ได้รับสินค้าภายใน สอง วัน เก็บปลายทางปลอดภัย สบายใจหายห่วงครับ หูฟังยี่ห้อ Basspro Duo มีให้เลือก สอง สี เพิ่มหูฟังแบบใหม่และพัฒนาส่วนต่างๆ ให้เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ เปิดตัวเคส Basspro Duo ออกมาจะมีหูฟังแบบหนีบหูและแบบ earbuds การเชื่อมต่อก็ง่ายๆนะครับ เพียงแค่เลือกหูฟังและนำหูฟังออกจากเคส โดยหูฟังแบบหนีบจะให้เชื่อมต่อ Basspro Duo A และแบบ earbuds จะให้เชื่อมต่อ Basspro Duo B โดย Basspro Duo สามารถแย่งเชื่อมต่อกับมือถือได้พร้อมกัน สอง เครื่อง Basspro Duo เล่นเพลงได้ยาว หกถึงแปด ชั่วโมง ชาร์จจาก ศูนย์ถึง ร้อย ได้อย่างรวดเร็ว รองรับ USB Type C รุ่นใหม่ ตัวหูฟัง Basspro Duo มีระบบ Gesture Control สามารถกดเปลี่ยนเพลง รับสายโทรศัพท์ได้ง่ายๆ ไม่ต้องกดที่มือถือ ตัวหูฟังทั้งสองแบบกันน้ำได้ระดับ ไอ พี เอ็กซ์ โฟร์ กันละอองน้ำได้ กันเหงื่อได้ สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หูฟังยี่ห้อ Basspro Duo ตอนนี้ทางร้านลดราคาพิเศษเหลือเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ภายในเดือนนี้เท่านั้น หากสนใจสามารถคลิกปุ่มกดสั่งด้านล่างเก็บปลายทางทั่วประเทศ เซเว่น Homezen เรื่องบ้านต้องไว้ใจเราครับ